โอ้ยแม่จ๋าหนูเจ็บหูเหลือเกิน อย่าปล่อยให้ทารกติดเชื้อในหู แม่แม่รีบมาดูวิธีป้องกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เติมกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะทารกติดเชื้อในหู อีกหนึ่งอาการของลูกน้อยที่ไม่ควรมองข้าม เพราะการติดเชื้อทุกรูปแบบล้วนส่งผลในด้านลบต่อสุขภาพทารกทั้งสิ้น โดยเฉพาะการติดเชื้อในหูชั้นกลาง หรือหูชั้นกลางอักเสบ มักเกิดขึ้นกับเด็กทารกอายุ สาม เดือนขึ้นไปจนถึง สาม ปีค่ะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย นิวโมคอคคัส และเชื้อ เอ็น ที เอช ไอ ที่พบบริเวณลำคอหรือโพรงจมูกของทารกค่ะ เมื่อลูกหูอักเสบจะมีอาการปวดหูและมีไข้ร่วมด้วย การระมัดระวังตามข้อต่อไปนี้จะช่วยป้องกันลูกติดเชื้อได้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ห้ามให้ทารกนอนดูดนม การให้ทารกนอนดูดนมในท่านอนราบหรือกับพื้นไม่มีการหนุนศีรษะ อาจทำให้น้ำนมไหลย้อนกลับมาในหูชั้นกลาง โดยนำแบคทีเรียจากลำคอและโพรงจมูกมายังหูอีกด้วย ทำให้หูติดเชื้อและมีอาการอักเสบตามมาได้ การให้นมทุกครั้งควรจับทารกให้หัวเอียงสูงอย่างน้อย สี่สิบห้า องศา จะช่วยป้องกันการไหลกลับของน้ำนมได้ค่ะข้อที่สอง ห้ามลืมล้างจมูกทารก การล้างจมูกทารกจะเป็นการนำน้ำมูกและสิ่งสกปรกภายในจมูกออก เพื่อให้ลูกหายใจได้สะดวกค่ะ คุณแม่สามารถเริ่มล้างจมูกให้ลูกได้ตั้งแต่เดือนแรก และควรล้างอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพื่อลดโอกาสพบเชื้อและแบคทีเรียที่อาจกระจายไปยังหูชั้นกลางค่ะ ส่วนวิธีการล้างจมูกทารกสามารถดูได้ภายในช่องของเราเลยค่ะข้อที่สาม
Okay.
ห้ามแคะหูทารก พ่อแม่หลายคนอาจจะมองว่าการทำความสะอาดภายในหูของลูกจะช่วยให้ลูกมีสุขอนามัย แต่จริงๆแล้วการแคะหูทารกที่มีขนาดเล็กมาก อาจทำให้แก้วหูเกิดการอักเสบได้ และถ้าใช้คัตเติ้ลบัดที่มีขนาดใหญ่แหย่เข้ารูหู จะเข้าไปดันขี้หูด้านในให้ลึกกว่าเดิม และเกิดการติดเชื้อได้ค่ะขี้หูมีคุณสมบัติแห้งและหลุดออกเองได้ เพียงเช็ดใบหูรอบนอกให้สะอาดก็เพียงพอแล้วค่ะ ข้อที่สี่ ห้ามทารกอยู่ใกล้ควันบุหรี่ ควันบุหรี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่สามารถทำให้ทารกติดเชื้อภายในหูได้เช่นกันค่ะ ควรลดการพาเด็กเล็กออกไปยังพื้นที่แออัด เพราะมีโอกาสพบมลพิษในรูปแบบต่างๆได้ ข้อที่ห้า ให้ทารกกินนมแม่ไม่น้อยกว่าหกเดือน ในน้ำนมจากเต้าคุณแม่มีสารอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกันทารกโดยตรง การกินน้ำนมจากคุณแม่อย่างน้อยหกเดือน จะช่วยลดการติดเชื้อลงได้ มากกว่านมผง สามถึงสี่ เท่าเลยทีเดียวค่ะ ไม่ใช่แค่การติดเชื้อในหู แต่รวมไปถึงการติดเชื้อรูปแบบอื่นด้วย แข็งแรงด้วยนมแม่ คือเรื่องจริงแน่นอน อาการหูอักเสบหรือหูติดเชื้อที่เกิดในทารก ถ้าไม่ได้ป้องกันไว้อาจทำให้ทารกเกิดความไม่สบายตัวได้ หากพบว่าลูกของเราร้องไห้แล้วดึงหูไปมา เป็นสัญญาณว่าลูกของเรากำลังเจ็บภายในหู ให้รีบพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คอาการลูกให้ไวที่สุดนะคะ ใส่ใจสุขภาพลูกคือหน้าที่ของพ่อแม่
อย่าลืมกด subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย